เรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการท่านดรศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติท่านผู้บริหารสถานศึกษาคุณครูท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับการจัดกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับมีนโยบายเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายเข้าถึงการแนะแนวที่สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อลดภาระนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับตามนโยบายเรียนดีมีความสุขเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้มอบให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดรายการถ่ายทอดสดจับมือนักเรียนไว้แล้วไปด้วยกันกับคุณครูแนะแนวแล้วก็เลือกวิธีคณะที่ใช่ให้ตอบใจและตอบโจทย์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อยู่สองประการนะครับประการที่หนึ่งเพื่อเป็นการแนะแนวการศึกษาต่อเทคนิคการเลือกคณะที่ใช่ให้ตอบใจสอดคล้องกับความสนใจความถนัดของตนเองแล้วก็ตอบโจทย์โลกอาชีพที่สอดคล้องกับสถานการณ์วัตถุประสงค์ที่สองนะครับก็เพื่อเป็นการสื่อสารทำความเข้าใจอาชีพที่นักเรียนสนใจสมัครเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษามากที่สุดนะครับไปยังนักเรียนคุณครูผู้ปกครองแล้วก็ผู้บริหารรวมทั้งผู้ที่สนใจเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลือกคณะที่เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสำหรับการถ่ายทอดสดรายการจับมือนักเรียนไว้และไปด้วยกันกับครูแนะแนวและวิธีเลือกคณะที่ใช่ให้ตอบใจและตอบโจทย์ในครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ประกอบด้วยช่วงเวลา สอง ช่วงที่สำคัญช่วงแรกนะครับจะเป็นการแนะแนวการศึกษาต่อเลือกคณะที่ใช่ ให้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ช่วงที่สองเป็นช่วงของการแนะแนวอาชีพจำนวนห้าอาชีพที่นักเรียนสนใจสมัครเข้าศึกษาต่อมากที่สุดประกอบด้วยกลุ่มอาชีพที่หนึ่งเป็นสาขานิเทศศาสตร์ศิลปศาสตร์รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์กลุ่มอาชีพที่สองสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพกลุ่มอาชีพที่สามสาขาบริหารธุรกิจพาณิชยศาสตร์และการบัญชีกลุ่มอาชีพที่สี่สาขาวิศวกรรมศาสตร์และกลุ่มอาชีพที่ห้าสาขาครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ ทางสปท.อยากให้การแนะแนวในครั้งนี้นักเรียนมีความสุขสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกับวิทยากรได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการได้พบปะพูดคุยแล้วก็ให้เกียรติเปิดการถ่ายทอดสดรายการจับมือนักเรียนไว้และไปด้วยกันกับคุณครูแนะแนวและวิธีเลือกคณะที่ใช่ให้ตอบใจและตอบโจทย์เรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีครับผม